ชาวลัคนาราศีมังกร ถามว่าดาวพุธที่ย้ายไปอยู่ในเรือนจันทร์นั้นส่งผลอย่างไรนะครับต้องบอกว่าดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือน สุภะหมายถึงสิ่งที่ดีงาม ความสำเร็จความโชคดีแล้วพุธก็ไปอยู่ในเรือนของจันทร์ซึ่งเป็นคู่มิตรอยู่กับดาวเกต นะส่งผลตั้งแต่ช่วงนี้แหละจริงๆส่งผลตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาแล้วจนถึงประมาณวันที่23กรกฎาคมส่งผลคืออะไรส่งผลคือคุณจะนะครับ ขอบคุณหัวใจนะครับคุณจะมีความโดดเด่นในวงสังคมในเพศตรงข้าม นะหรือมีเพศตรงข้ามพยายามมาผูกมิตรผูกสัมพันธ์กับคุณ หรืออาจจะไปเจอผู้ชายที่มีอายุมากกว่าหลายปีหรือบางคนที่เป็นเพศชายอาจจะไปเจอผู้หญิงที่สวยก็อาจจะเป็นกระดังงารนไฟก็ได้ นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศี มังกร แล้วก็ชาวลัคนาราศีมังกรเช่นกันนะครับดาวพุธที่ไปอยู่ในเรือนจันทร์นั้นไอ้พุธกับจันทร์เนี่ยมันเป็นคู่มิตรใหญ่จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ช่วงนี้ติดต่ออะไรใครพูดจาเพราะๆนะครับและเดี๋ยวทุกอย่างจะราบรื่นสำเร็จโดยง่าย นะ สำเร็จโดยง่าย นะครับนี่แหละคืออานิสงส์ที่ชัดเจนของชาวลัคนาราศีมังกร นะ เด่นมากนะครับพุธที่ไปอยู่ในเรือนจันทร์ตรงนี้สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะครับ สวัสดีทาง TikTok และก็ทุกๆโซเชียลที่ดู ไลฟ์ตรงนี้อยู่นะ ถัดจากลัคนาราศีมังกรก็มาถึงชาวลัคนาราศี ธนู พุธที่ไปอยู่ในเรือนจันทร์ตรงนี้ส่งผลอย่างไรต้องบอกว่าพุธไปอยู่ในเรือนมรณะนะ แล้วพุธเองดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนความรักและดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีธนู ถามว่าส่งผลอย่างไรถ้าเอาเด่นๆเลยก็คือว่าคุณอาจจะต้องเดินทางเพราะงาน หรืองานที่ทำให้คุณจะต้องเดินทางนั้นนะครับ นะมักจะนำพาซึ่งความสำเร็จและความโชคดีมาให้ มักจะนำพาซึ่งความสำเร็จและความโชคดีมาให้นะไองานที่คุณจะต้องเดินทางเนี่ยนะครับ แล้วก็อธิบายได้ต่อไปว่าพุธที่ไปอยู่ในเรือนจันทร์ตรงนี้ นะมีโอกาสนะครับที่จะพบรักหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับทางไกล นะฮะหรือเพศตรงข้ามที่ทางไกลไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เจอกัน แต่ช่วงนี้ถ้าเดินทางอาจจะดียังไงผมก็ย้ำเหตุผลเพราะว่าพุธไม่ได้ไปอยู่ลอยๆดวงเดียวไปอยู่กับดาวเกต ที่ย้ายเข้ามาสมทบด้วยมองยังไงก็หมายถึงการเดินทางเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีธนูเดินทางแล้วมีโชคมีลาภแน่นอน นะครับใครที่มีความรู้สึกว่าการเงินไม่ค่อยคล่องตัวติดต่ออะไรติดติดขัดขัด หาโอกาสเดินทางไปโน่นมานี่บ้างอย่าไปอยู่กับที่อย่าไปเซ็งเซ็งเอื่อยๆไม่ดี นะอย่าไปเซ็งเซ็งเอื่อยๆไม่ดีนะครับเนี่ยอธิบายกันไว้ชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว นะครับ ถัดจากชาวลัคนาราศีธนูก็มาถึงชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพุธที่ไปอยู่ในเรือนจันทร์คู่มิตรอยู่กับดาวเกตนั้นส่งผลอย่างไร ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นเจรจาตาอวยใดๆก็ตามในเรื่องการงาน มักจะได้รับความสำเร็จดี นะฮะแล้วก็การติดต่อธุระปะปังใดๆที่เกี่ยวกับต่างประเทศ นะพุธไปอยู่กับเกตนะแล้วก็เรือนสุภาด้วยก็มักจะได้รับความสำเร็จดี ดาวพุธยังมาจากเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีพิจิก นั่นก็หมายความว่าลาภผลทางไกลมักจะส่งผลดีกับตัวคุณเอง เนี่ยส่งผลเด่นๆเลยเด่นๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับ พุธมาจากเรือนลาภะนะส่งผลดีเด่นๆเลยนะครับชัดเจนที่สุดไม่มีอะไรชัดไปกว่านี้แล้ว แล้วในกรณีที่พุธไปอยู่ในเรือนจันทร์นั้นมันเป็นคู่มิตรกันเจ้าบ้านเขาต้อนรับนั่นก็หมายความว่า ถ้าคุณคิดริเริ่มจะทำอะไรนะครับที่เป็นธุรกิจใหม่ๆงานที่2งานที่3นะแล้วก็ไปอยู่กับดาวเกตด้วยถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์แล้วก็ยิ่งจะได้รับความสำเร็จมากเป็นพิเศษนะครับ